ฉันคิดว่าเรื่องมันจบไปแล้ว แต่คืนนั้นเงาของใครบางคนกลับยืนอยู่หลังเขา พร้อมเสียงกระซิบที่ทำให้เลือดฉันเย็นเฉียบ ChatGPT เซเสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาๆคล้ายจะปลอบโยนหัวใจที่แตกสลายของฉัน กลิ่นดินเปียกบอบวนในอากาศแต่กลับไม่สามารถลบกลิ่นน้ำตาที่แผ่วอยู่ในอก ฉันนั่งนิ่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้หน้าบ้านมองภาพเขาเดินจากไปพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ในมือ แสงไฟจากห้องแม่ผัวลอดออกมาทางบานหน้าต่างเหมือนสายตาที่จ้องมองด้วยความพอใจ ประโยคนั้นยังคงดังชัดในหัว ลูกชายฉันควรได้ผู้หญิงที่ดีกว่านี้ เขาไม่พูดแม้แต่คำลาเพียงก้มหัวหลบสายตาฉันแล้วหายไปในความมืด หัวใจของฉันเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ เสียงลมหายใจกลายเป็นเพียงลมหวิวในห้องที่ว่างเปล่า หลายเดือนผ่านไปฉันเริ่มสร้างชีวิตใหม่ ร้านกาแฟเล็กๆที่ฉันตั้งใจทำด้วยมือเริ่มมีลูกค้าแวะเวียน แสงแดดยามเช้าอุ่นส่องผ่านกระจกเหมือนกำลังบอกว่าฉันกำลังเริ่มต้นได้อีกครั้ง แต่ในเช้าวันหนึ่งเสียงรถยนต์ที่คุ้นเคยดังขึ้นหน้าร้าน หัวใจฉันเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ประตูเปิดออกเขายืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขามีซองเอกสารสีซีดและดวงตาที่เต็มไปด้วยความสำนึก ฉันมองเห็นรอยช้ำบางอย่างในแววตาเขาเหมือนคนที่ถูกชีวิตลงโทษจนไม่เหลือแรงจะพูด เขาเอ่ยเสียงสั่น แม่ไม่อยู่แล้วฉันอยากกลับมา ลมหายใจฉันขาดห้วง กลิ่นกาแฟที่เคยหอมกลายเป็นกลิ่นขมที่กลืนไม่ลง ความทรงจำเก่ากลับมาราวกับเงาที่เกาะติด ในขณะที่เขายื่นมือมาฉันรู้สึกถึงบางสิ่งเย็นเฉียบไหลผ่านข้างแก้ม ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาหรือแรงสั่นสะเทือนของกรรมที่เริ่มทำงานอีกครั้ง ChatGPT เซเสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาๆคล้ายจะปลอบโยนหัวใจที่แตกสลายของฉัน กลิ่นดินเปียกบอบวนในอากาศแต่กลับไม่สามารถลบกลิ่นน้ำตาที่แผ่วอยู่ในอก ฉันนั่งนิ่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้หน้าบ้านมองภาพเขาเดินจากไปพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ในมือ แสงไฟจากห้องแม่ผัวลอดออกมาทางบานหน้าต่างเหมือนสายตาที่จ้องมองด้วยความพอใจ ประโยคนั้นยังคงดังชัดในหัว ลูกชายฉันควรได้ผู้หญิงที่ดีกว่านี้ เขาไม่พูดแม้แต่คำลาเพียงก้มหัวหลบสายตาฉันแล้วหายไปในความมืด หัวใจของฉันเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ เสียงลมหายใจกลายเป็นเพียงลมหวิวในห้องที่ว่างเปล่า หลายเดือนผ่านไปฉันเริ่มสร้างชีวิตใหม่ ร้านกาแฟเล็กๆที่ฉันตั้งใจทำด้วยมือเริ่มมีลูกค้าแวะเวียน แสงแดดยามเช้าอุ่นส่องผ่านกระจกเหมือนกำลังบอกว่าฉันกำลังเริ่มต้นได้อีกครั้ง แต่ในเช้าวันหนึ่งเสียงรถยนต์ที่คุ้นเคยดังขึ้นหน้าร้าน หัวใจฉันเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ประตูเปิดออกเขายืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขามีซองเอกสารสีซีดและดวงตาที่เต็มไปด้วยความสำนึก ฉันมองเห็นรอยช้ำบางอย่างในแววตาเขาเหมือนคนที่ถูกชีวิตลงโทษจนไม่เหลือแรงจะพูด เขาเอ่ยเสียงสั่น แม่ไม่อยู่แล้วฉันอยากกลับมา ลมหายใจฉันขาดห้วง กลิ่นกาแฟที่เคยหอมกลายเป็นกลิ่นขมที่กลืนไม่ลง ความทรงจำเก่ากลับมาราวกับเงาที่เกาะติด ในขณะที่เขายื่นมือมาฉันรู้สึกถึงบางสิ่งเย็นเฉียบไหลผ่านข้างแก้ม ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาหรือแรงสั่นสะเทือนของกรรมที่เริ่มทำงานอีกครั้งฉันยืนนิ่งมือกำแก้วกาแฟแน่นจนรู้สึกถึงความร้อนแผ่ซ่านผ่านฝ่ามือ เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้ง เขามองฉันด้วยสายตาววอน สายตาที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ฉันยอมทุกอย่าง แต่วันนี้มันกลับทำให้ฉันรู้สึกหนาวจับหัวใจ แม่จากไปยังไงฉันถามเสียงเรียบ เขาก้มหน้าลงดวงตาแดงก่ำ เธอล้มในบ้านไม่มีใครอยู่ด้วยหลายวันกว่าจะมีคนเจอก็สายไปแล้ว ฉันหลับตาภาพในอดีตไหลกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงด่าทอเสียงขว้างจานเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของแม่ผัวในคืนนั้น วันที่เธอบอกว่าผู้หญิงอย่างฉันไม่มีทางคู่ควรกับลูกชายของเธอ ตอนเธอตายเธอเรียกชื่อเธอ เสียงของเขาสั่น เธอบอกว่าอยากขอโทษ ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆในใจไม่มีความสะใจมีเพียงความเย็นวาบที่แล่นผ่านทั้งร่าง ฉันเดินไปหยิบผ้าขนหนูให้เขา น้ำฝนที่เกาะบนเสื้อของเขาทำให้พื้นเย็นชื้น กลิ่นเสื้อผ้าที่เปียกปนกับกลิ่นฝนทำให้บรรยากาศอึมครึมยิ่งกว่าเดิม เขานั่งลงที่โต๊ะตัวเดิมที่ครั้งหนึ่งเราเคยนั่งด้วยกัน ฉันเทคแฟใส่แก้วอีกใบ กลิ่นเข้มขมลอยคลุ้งในอากาศแต่ไม่มีใครเอื้อมไปแตะ ฉันรู้เธอคงเกลียดฉันเขาพูดเบาๆฉันทำตามที่แม่สั่งเพราะฉันกลัวจะเสียทุกอย่าง ฉันหัวเราะในลำคอเสียงนั้นแห้งแล้งราวกับลมพัดผ่านกระดูก แล้วตอนนี้เธอได้ทุกอย่างกลับมาหรือยัง เขาเงียบสายตาหลุบลงเหมือนเด็กที่ทำผิด ฉันเห็นแหวนแต่งงานเก่าของเรายังอยู่บนนิ้วเขา แหวนที่ฉันถอดทิ้งไว้ในลิ้นชักวันเขาจากไป สายฟ้าแลบสว่างวับนอกหน้าต่าง เงาของเขาสะท้อนอยู่บนกระจกเหมือนเงาผีที่หลงทางในความมืด เขายกมือขึ้นกุมหน้าเสียงสะอื้นดังเบาๆฉันสูญเสียทุกอย่างแล้วจริงๆฉันมองเขาเงียบๆหัวใจไม่ได้เต้นแรงเพราะรักอีกต่อไป แต่มันเต้นเพราะบางอย่างในอากาศเริ่มเปลี่ยนไป อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างฉับพลัน ไอเย็นคล้ายควันจางๆลอยออกจากประตูด้านหลังร้าน เขาหันไปมองทันทีสีหน้าซีดเผือด เมื่อกี้เธอเห็นไหมเขาถามเสียงสั่น ฉันไม่ตอบ เพราะฉันก็เห็นเหมือนกัน เงาร่างของหญิงชราที่เราทั้งคู่รู้จักดี ยืนอยู่ตรงมุมห้องดวงตาไร้แววแต่กลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เราไม่กล้าสบ เสียงกระซิบดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง ลูกชายของฉันอย่ากลับมาอีกเลย เขาลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ แก้วกาแฟหล่นแตกกระจายบนพื้น กลิ่นไม่จางๆลอยออกมาจากเครื่องชงทั้งที่ยังไม่ได้เปิด ฉันมองเขาด้วยหัวใจที่สั่นสะท้าน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉันไม่ใช่สามีคนเดิมอีกต่อไป และบางสิ่งที่ติดตามเขากลับมาไม่ใช่แค่ความทรงจำ เงานั้นยังยืนอยู่ และทุกครั้งที่สายฟ้าแลบฉันเห็นเธอชัดขึ้นเรื่อยๆดวงตาของแม่ผัวจับจ้องมาที่ฉัน เธอกำลังยิ้มฉันถอยหลังไปช้าๆหลังยังคงเย็นเฉียบเหมือนมีลมหายใจของใครบางคนเป่ารถอยู่ข้างคอ เขายืนนิ่งสีหน้าขาวซีดดวงตาจับจ้องไปยังมุมห้องที่เงาร่างนั้นเคยอยู่ แต่ตอนนี้กลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเขาพูดเสียงสั่น แต่เสียงนั้นไม่มั่นคงพอจะเชื่อ ฉันได้ตอบเพียงเดินไปเก็บเศษแก้วที่แตกกระจายบนพื้น ปลายนิ้วฉันโดนคมแก้วบาด เลือดสีแดงหยดลงบนพื้นขาว กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นกาแฟไม่กลายเป็นกลิ่นขมแปลกประหลาดที่ลอยอยู่ในอากาศ เขารีบเข้ามาจะจับมือฉันแต่ฉันชักกลับ ไม่เป็นไร คำพูดของฉันเรียบแต่เย็นจนเขาชะงัก ฝนข้างนอกตกหนักขึ้น ฟ้าแลบอีกครั้งและในเสี้ยววินาทีนั้นฉันเห็นเงาของหญิงชราปรากฏอยู่หลังเขา ยืนอยู่ใกล้จนแทบแตะไหล่ ฉันเบิกตากว้าง อย่าขยับฉันพูดเสียงเบา เขาหยุดนิ่งดวงตาเริ่มหวาดกลัว มีอะไร เขายังพูดไม่ทันจบเสียงกระจกแตกก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หน้าต่างแตกเองโดยไม่มีเหตุผล ลมแรงพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นธูปไม่จางๆกลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นในคืนที่เราจัดงานศพแม่ผัว เขาหันขวับไปมองร่างสั่นอย่างเห็นได้ชัด เธออยู่ที่นี่ใช่ไหมเสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากบนชั้นสอง ช้าๆหนักแน่นเหมือนมีใครเดินลากเท้าไปตามพื้นไม้เก่า บ้านหลังนี้มีแค่ฉันกับเขาไม่มีใครอื่น เขาเงยหน้ามองเพดานสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดผวา ไม่มีใครอยู่ข้างบนฉันพูดเสียงแผ่ว แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงฝีเท้ายังคงดำเนินต่อ แล้วหยุดลงตรงเหนือศีรษะของเรา เสียงน้ำหยดลงจากข้างบนทีละหยด ติ๋งติ๋งติ๋ง เขาค่อยๆเดินไปทางบันได ฉันคว้าแขนเขาไว้แน่นอย่าไป แต่เขากลับดึงมือออกด้วยแรงที่ฉันไม่เคยรู้ว่าเขายังมี ฉันต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก้าวขึ้นทีละขั้น บันไดไม้ดังเอียดอาร์ตราวกับไม่อยากให้ใครเหยียบ ฉันมองตามเหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ ทุกก้าวของเขาทำให้ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างคอยจ้องมองอยู่จากที่มืด เมื่อเขาขึ้นถึงขั้นสุดท้ายเขาหยุดนิ่ง มีอะไรไหมฉันถามจากข้างล่าง เขาไม่ตอบ เงียบจนได้ยินแค่เสียงฝนกับลมหายใจของฉันเอง ฉันเริ่มก้าวขึ้นตามไปทีละขั้น แสงไฟบนชั้นสองกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับทุกเมื่อ กลิ่นธูปแรงขึ้นทุกก้าวที่ฉันเดิน จนฉันมาถึงด้านบน เขายืนอยู่หน้าห้องหนึ่ง ประตูเปิดแง้มไว้เล็กน้อย ในห้องนั้นมีโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆและกระจกที่เราเคยเก็บไว้จากบ้านแม่ผัว เขาจ้องกระจกนิ่งเหมือนถูกสะกด เธอมองเห็นไหมเขาพูดเสียงสั่น แม่อยู่ในนี้ ฉันมองตามไป ในกระจกสะท้อนภาพของเราแต่มีอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา หญิงชราผมขาวใบหน้าเหี่ยวย่นดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากค่อยๆขยับช้าๆลูกชายของฉันต้องอยู่กับฉัน กระจกแตกเป็นเสียงดังสะท้อนทั้งชั้น เขากรีดร้องล้มลงกับพื้นมือกุมหน้าแน่น เลือดซึมออกจากข้างแก้มราวกับโดนของมีคมบาด ฉันรีบเข้าไปหา แต่ทันใดนั้นแรงบางอย่างผลักฉันกระเด็นชนผนัง อากาศรอบตัวเย็นจนหายใจแทบไม่ออก กลิ่นธูปเปลี่ยนเป็นกลิ่นไม่คล้ายผมถูกเผา เงาของหญิงชราโผล่ขึ้นอีกครั้งตรงหน้าฉัน ใบหน้าเธอใกล้เสียจนฉันมองเห็นรอยย่นทุกเส้น เธอพูดเสียงแผ่วแต่ชัดเจน กรรมยังไม่จบฉันนิ่งงันดวงตาเบิกกว้างขณะเงาร่างของหญิงชรายังคงลอยอยู่ตรงหน้า ลมหายใจของเธอเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งพ่นรดผิว ทุกคำที่เธอพูดสะกดฉันให้อยู่กับที่ เขายังนอนอยู่บนพื้น ร่างสั่นกระตุกมือเกร็งแน่นเหมือนกำลังถูกบางสิ่งบีบคอ ฉันพยายามจะขยับแต่ร่างกลับแข็งเหมือนหิน กล้ามเนื้อทุกส่วนไม่ตอบสนอง ในหัวฉันเต็มไปด้วยเสียงสะท้อน เสียงหัวเราะของแม่ผัวในวันเก่าๆเสียงร้องไห้ของตัวฉันเองในคืนที่ถูกขับไล่ออกจากบ้าน เสียงประตูปังปิดใส่หน้าและคำพูดเย็นชา เธอไม่มีทางคู่ควรกับลูกชายของฉัน ภาพทั้งหมดผุดขึ้นราวกับใครกำลังฉายหนังในหัว ฉันกัดฟันแน่นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว พอแล้วเสียงฉันสั่น หญิงชราจ้องมองมาด้วยแววตาแข็งกร้าว ริมฝีปากขยับอีกครั้ง กำยังไม่ถึงเวลาอย่าแทรก รอบตัวเริ่มมืดลง แสงไฟกระพริบก่อนดับลงทั้งหมด เหลือเพียงแสงฟ้าผ่าที่ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง ในแสงนั้นฉันเห็นเธอค่อยๆยื่นมือออกมา มือเหี่ยวย่นนั้นจับเข้าที่ไหล่ลูกชายของเธอ เขากรีดร้องสุดเสียงเสียงนั้นแหลมสูงจนน่าขนลุก ร่างของเขาสั่นแรงขึ้น เส้นเลือดที่คอปูดออกมาชัดเจนเหมือนจะระเบิด ฉันวิ่งเข้าไปคว้าแขนเขาไว้ ปล่อยเขา เขาได้รับกรรมของเขาแล้ว หญิงชราหันมามองฉันดวงตาเต็มไปด้วยไฟโกรธ แต่ในแวบนั้นฉันเห็นบางอย่างในแววตาเธอ มันคือความเสียใจความอ้างว้างความรักที่บิดเบี้ยว เธอลูกชายฉันไปเสียงของเธอเต็มไปด้วยความแค้น เธอทำให้เขาไม่กลับบ้านทำให้ฉันตายอย่างโดดเดี่ยว ฉันพูดทั้งน้ำตาเพราะเธอไม่ยอมให้เขามีชีวิตของตัวเอง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น หญิงชรากรีดร้องพร้อมกันกับเสียงฟ้า ร่างเธอสั่นไหวจนเหมือนจะสลาย ลมหอบแรงจนทุกสิ่งในห้องปลิวกระจัดกระจาย กระจกที่แตกแล้วกลับสะท้อนภาพแปลกประหลาด ในเงาสะท้อนนั้นฉันเห็นหญิงชรายืนอยู่ในบ้านหลังเก่า เธอนั่งรอใครบางคนที่ไม่กลับมา เธอแก่ลงทุกวันร่างทรุดโทรม จนในที่สุดก็ล้มลงข้างโต๊ะเครื่องแป้งนั้น ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ฉันยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง น้ำตาไหลพรากแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แม่ เสียงเขาแผ่วเบาเขายังนอนอยู่กับพื้น ดวงตาเริ่มพร่าน้ำตาไหลออกมา ผมขอโทษผมไม่เคยตั้งใจให้แม่ต้องอยู่คนเดียว เงาของหญิงชราหันมามองลูกชาย เธอค่อยๆยื่นมือไปแตะหน้าผากของเขา ทันใดนั้นแสงอบอุ่นสว่างขึ้นจากตรงนั้น ไม่ใช่แสงฟ้าไม่ใช่ไฟ แต่มันคือแสงอ่อนนุ่มที่เต็มไปด้วยความสงบ ร่างของเธอเริ่มโปร่งใส สีหน้าเปลี่ยนจากโกรธเกรี้ยวเป็นสงบ ริมฝีปากขยับอีกครั้ง กลับมาเกิดใหม่อย่าทำให้ใครต้องเจ็บอีก และเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงกลิ่นดอกมะลิอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ ฉันทรุดลงข้างเขาจับมือไว้แน่น เขาหายใจหอบเหงื่อท่วมตัวดวงตาอย่างพร่า เธอเห็นไหมเขาพูดเบาๆฉันพยักหน้าฉันเห็นหมดทุกอย่าง เขาร้องไห้เหมือนเด็ก เสียงสะอื้นสะท้อนก้องไปทั่วบ้านที่เงียบงัน ฝนเริ่มซาแสงแรกของรุ่งเช้าส่องผ่านหน้าต่าง แต่ในใจฉันกลับไม่สงบ เพราะในเงามืดตรงมุมห้อง ฉันเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอีกครั้ง ภาพสะท้อนในกระจกแตกๆสั่นไหวเบาๆเหมือนมีมือบางมือแตะอยู่ข้างใน และในเงานั้นมีรอยยิ้มของหญิงชราแวบขึ้นมาอีกครั้ง รอยยิ้มที่ไม่เหมือนเดิม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของการให้อภัยฉันนิ่งงันอยู่ตรงนั้นมองกระจกบานแตกที่ยังคงสั่นไหว แสงเช้าส่องเข้ามาแต่กลับไม่สามารถทำให้มุมห้องนั้นสว่างขึ้นได้เลย เขาเริ่มขยับตัวลุกขึ้นช้าๆมือยังคงสั่น เมื่อกี้เธอเห็นไหมเขาถามด้วยเสียงแหบพร่า ฉันพยักหน้าแต่ยังไม่ละสายตาจากกระจก ภายในเงาสะท้อนมีบางสิ่งขยับอีกครั้ง เหมือนมีเงามือเล็กๆลากไปตามรอยแตกของกระจกทีละเส้น เสียงครืดเบาๆดังขึ้นพร้อมกลิ่นเย็นเฉียบที่แผ่ออกมา เขาเดินเข้ามาใกล้ บางทีอาจเป็นแค่ภาพหลอนเขาพูดเสียงเบาเหมือนจะปลอบตัวเองมากกว่าฉัน แต่ก่อนที่คำพูดจะจบเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากในกระจก อย่าลืมสัญญา เสียงนั้นแผ่วราวกับลมแต่ชัดเจนพอให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เขาหันมามองฉันสีหน้าซีดเผือด เธอได้ยินไหม ฉันพยักหน้าน้ำเสียงสั่นเธอพูดถึงสัญญาสัญญาอะไร เขานิ่งเงียบไปพักใหญ่ จากนั้นสายตาเริ่มวูบไหวเหมือนจมอยู่ในความทรงจำ ก่อนแม่จะตายฉันเคยสาบานไว้ว่าจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว เสียงเขาเบาจนแทบกลืนไปกับเสียงลมหายใจ ฉันบอกแม่ว่าถึงเธอจะจากไปฉันก็จะตามเธอไปด้วย ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว หมายความว่าเธอสัญญาว่าจะตายตามแม่เหรอ เขาไม่ตอบ แต่แววตานั้นเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองยังมีบางอย่างผูกติดกับอีกโลก ทันใดนั้นเสียงกระจกดังขึ้นอีกครั้ง รอยแตกเริ่มขยายออกเหมือนมีแรงบางอย่างผลักจากด้านใน เศษกระจกชิ้นเล็กๆลอยขึ้นกลางอากาศ สะท้อนแสงเช้ากลายเป็นประกายว่าคล้ายคมมีด ฉันร้องเรียกชื่อเขาแต่เขากลับเดินตรงเข้าไปหากระจก แม่ผมขอโทษผมผิดเอง เสียงของเขาสั่นน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันรีบคว้าแขนเขาไว้ แต่แรงดูดมหาศาลดึงเราทั้งคู่เข้าหากระจกอย่างไม่ทันตั้งตัว ทุกอย่างรอบตัวหมุนคว้าง เสียงลมหวีดร้องดังอยู่ข้างหู โลกทั้งใบกลายเป็นสีดำ ฉันรู้สึกเหมือนร่างตัวเองลอยอยู่กลางอากาศ เย็นและว่างเปล่า เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง สิ่งแรกที่เห็นคือห้องเก่าๆที่คุ้นเคย กลิ่นน้ำอบไทยลอยอบอวน ผ้าม่านสีซีดปลิวเบาๆจากลมที่พัดเข้ามา โต๊ะเครื่องแป้งเก่าของแม่ผัวยังคงอยู่ ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนตอนเธอยังมีชีวิต เขายืนอยู่กลางห้อง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น นี่มันบ้านเก่าแม่ เขาพูดเบาๆ ฉันหมุนตัวมองรอบๆทุกอย่างนิ่งสงัด ไม่มีเสียงนาฬิกาไม่มีเสียงรถไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของเราเอง เราอยู่ในกระจกใช่ไหม ฉันถามด้วยเสียงสั่น เขาหันมาช้าๆ ก่อนจะตอบเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก ฉันจับแขนเขาแน่น ฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนหยุดอยู่ตรงหน้าประตู บานประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดออกเอง หญิงชราร่างผอมสูงในชุดขาวก้าวเข้ามา ใบหน้าของเธอเหมือนแม่ผัวแต่ไม่ใช่ทั้งหมด รอยยิ้มของเธออ่อนโยนกว่าที่ฉันจำได้ แต่ดวงตาคู่นั้นว่างเปล่า กลับมาแล้วสินะลูก เสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงความหนาวเย็นที่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรง เขาคุกเข่าลงน้ำตาไหลพราก แม่ผมอยากขอโอกาสอยากชดใช้ หญิงชรามองเขาแล้วพยักหน้า ยังมีทางเดียวทางสุดท้าย เธอชี้ไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง ในกระจกบานเล็กบนโต๊ะนั้นมีภาพของโลกภายนอกสะท้อนอยู่ ภาพร้านกาแฟของฉัน แสงแดดยามสายส่องลงบนโต๊ะที่เราทิ้งไว้ ทางนั้นคือชีวิตแต่ถ้าอยากกลับไปต้องแลกด้วยสิ่งที่รักที่สุด ฉันมองหน้าเขาดวงตาเราประสานกัน ในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร เขาหันมาหาฉันมือสั่น เธออย่าทำอะไรนะขอฉันเป็นคนแลกเอง ฉันส่ายหัวน้ำตาไหล ไม่ฉันไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ กรรมของเจ้าทั้งสองผูกพันกันใครบางคนต้องชดใช้แทนอีกคน อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลงอีกครั้ง แสงในห้องริบหรี่ เงาของเราสองคนสะท้อนในกระจกบานใหญ่ข้างหลัง แต่ในเงานั้นมีเพียงฉันไม่มีเขาฉันจ้องเงาในกระจกที่สะท้อนเพียงตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ในความมืดที่เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเสียงหายใจของฉันคือสิ่งเดียวที่ยังมีชีวิต เขามองฉันด้วยสายตาตื่นตระหนก ทำไมในเงาไม่มีฉัน ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่เริ่มแผ่วผ่านรอบตัว เหมือนอากาศทั้งหมดกำลังถูกดูดเข้าไปในกระจก หญิงชราในชุดขาวยังคงยืนอยู่ตรงกลางห้อง รอยยิ้มของเธอไม่เปลี่ยนแต่แววตาเริ่มมืดลึก เพราะเขาคือหนี้และเจ้าคือผลของหนี้นั้น เสียงของเธอเบาราวกับสายลมแต่ก้องสะท้อนในหัวจนปวดแสบ ฉันพยายามเข้าใจในสิ่งที่เธอพูดแต่ทุกคำกลับกลายเป็นเสียงสะท้อนที่บีบหัวใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันมือเย็นเฉียบ ฟังนะถ้ามันต้องแลกฉันจะเป็นคนไป ฉันจับมือเขาแน่นไม่เธอจ่ายมาแล้วพอ ฉันไม่เคยจ่ายเลยเขาพูดเสียงสั่น ฉันทิ้งเธอฉันทำให้แม่ต้องเจ็บฉันคือคนเริ่มทุกอย่าง น้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ฉันส่ายหัวแต่หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกก้าว กลิ่นธูปแรงขึ้นจนแสบจมูก เธอยื่นมือมาวางบนหัวไหล่ของเขา ทันใดนั้นร่างเขาก็สั่น แสงขาวแลบออกจากอกเหมือนเปลวไฟกลับหัว เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากภายในร่างเขาเอง ราวกับมีบางสิ่งกำลังถูกดึงออก ฉันตะโกนพอเถอะ แต่เธอกลับมองฉันนิ่งๆเขาต้องปลดหนี้ก่อนจะเกิดใหม่ได้ เขาทรุดลงกับพื้นดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันขอโทษ คำสุดท้ายหลุดจากปากเขาเบาๆก่อนที่แสงขาวจะล้อมรอบทั้งร่าง ฉันรีบเข้าไปกอดเขา แต่แขนฉันว่างเปล่า ร่างของเขาเริ่มโปร่งแสงก่อนจะค่อยๆสลายหายไปในอากาศเหมือนหมอก ไม่เสียงของฉันแตกพร่า ฉันคว้าทุกอย่างรอบตัวแต่ไม่มีอะไรเหลืออยู่ หญิงชราเงยหน้ามองฉันด้วยสายตาสงบ เขากลับไปชดใช้ในทางของเขาส่วนเจ้ายังมีสิ่งที่ต้องอยู่ต่อ ฉันทรุดลงน้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจรู้สึกว่างเปล่าราวกับมีรูขนาดใหญ่ถูกเจาะอยู่ตรงกลาง ฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไรฉันถามเสียงแผ่ว เธอยิ้มอ่อนเพื่อให้อภัย ฉันเงียบไปนาน คำคำนั้นเหมือนคมมีดที่เฉือนใจช้าๆฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ แต่ในสายตาเธอมีบางสิ่งที่ทำให้ฉันอยากเชื่อ เธอเดินไปที่กระจกบานใหญ่ ภาพในนั้นเปลี่ยนไป จากห้องเก่าๆกลายเป็นภาพร้านกาแฟของฉัน โต๊ะไม้ยังอยู่แก้วกาแฟสองใบวางอยู่ข้างกัน แสงแดดอบอุ่นส่องลอดหน้าต่างเข้ามา เจ้ากลับไปได้ถ้าใจพร้อม ฉันมองภาพนั้นอย่างลังเล กลัวว่าถ้ากลับไปทุกอย่างจะว่างเปล่าเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันฉันรู้ว่าที่นั่นคือที่ที่เขาทิ้งฉันไว้และที่ที่ฉันต้องเริ่มต้นใหม่ ฉันสูดลมหายใจลึก ถ้าฉันกลับไปแล้วเขาจะอยู่ที่ไหน หญิงชราหันมามอง เขาจะอยู่ในกรรมของเขาและในความทรงจำของเจ้า จนกว่าเจ้าจะให้อภัย เธอพูดจบก็แตะที่หน้าผากของฉันเบาๆ ทุกอย่างรอบตัวสว่างวาบ เมื่อฉันลืมตาอีกครั้ง ฉันอยู่ในร้านกาแฟของตัวเอง แสงแดดยามสายอบอุ่นเหมือนเดิม เสียงลมพัดผ้าม่านเบาๆ ฉันมองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นกาแฟยังคงหอมอ่อนๆและมีแก้วหนึ่งวางอยู่ตรงข้ามที่นั่งของฉัน แก้วนั้นมีคราบน้ำกาแฟเล็กน้อยเหมือนมีใครเพิ่งจิบไปไม่นาน ฉันยกแก้วของตัวเองขึ้นจิบ รสขมของกาแฟไหลผ่านลำคอ แต่มันไม่ขมเท่าใจของฉันอีกแล้ว ฉันหันไปมองกระจกริมผนังร้าน ในเงาสะท้อนนั้นฉันเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มอ่อนโยนที่ฉันจำได้ดี เขามองฉันด้วยสายตาอบอุ่นก่อนจะค่อยๆจางหายไป และในวินาทีนั้นฉันเข้าใจคำพูดของเธอกรรมไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษ แต่มันมีไว้เพื่อให้เรารู้ว่าการให้อภัยคือทางรอดเพียงทางเดียว ฉันวางแก้วลงบนโต๊ะ มองไปยังแสงแดดที่ส่องเข้ามาอีกครั้ง หัวใจของฉันยังเจ็บแต่เบาลง เสียงลมพัดกระจกกระทบกันเบาๆ และในเสียงนั้นฉันได้ยินเสียงของเขากระซิบอีกครั้ง ขอบคุณที่ให้อภัย ฉันยิ้มทั้งน้ำตา เพราะรู้แล้วว่าแม้เขาจะจากไป แต่บางอย่างในใจฉันได้กลับมาแล้ว เงาของหญิงชราในชุดขาวสะท้อนขึ้นอีกครั้งในกระจก เธอยิ้มและค่อยๆหายไปในแสง โลกภายนอกสว่างกว่าเดิม และในที่สุดฉันก็รู้ว่ากรรมพาเขากลับมา ไม่ใช่เพื่อให้ฉันรักอีกครั้ง แต่เพื่อให้ฉันได้เรียนรู้ว่าการปล่อยก็คืออิสระที่แท้จริงหลายวันผ่านไปหลังจากวันนั้น ร้านกาแฟของฉันกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ลึกลงไปในใจไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกเช้าที่เปิดร้านฉันยังคงชงกาแฟ2แก้ว 1แก้วสำหรับตัวเอง และอีกแก้วสำหรับเขา กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยคลุ้งไปทั่วร้าน บางครั้งฉันได้ยินเสียงเก้าอี้ขยับเบาๆเหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงข้าม บางครั้งฉันได้ยินเสียงหัวเราะที่เคยคุ้นหู แต่ฉันไม่หันไปมองอีกแล้ว เพราะฉันรู้เขาไม่จากไปไหน เขาแค่กลับไปอยู่ในที่ของเขาในความสงบที่กรรมได้ปลดปล่อยให้ ยามบ่ายแสงแดดลอดผ่านกระจก เงาของหญิงชราที่ฉันเคยกลัวปรากฏขึ้นแผ่วเบา เธอไม่ได้มองด้วยความโกรธอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มอ่อนโยนของคนที่ได้หลุดพ้น ฉันยกมือขึ้นไหว้เธอเบาๆ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเข้าใจ ในวินาทีนั้นทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดหมุน ฉันรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นบางอย่างโอบรอบหัวใจ และรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดได้สิ้นสุดลงแล้ว ฉันปิดร้านในตอนเย็น เดินออกไปยืนมองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี กลิ่นฝนแรกของฤดูใหม่ลอยมาแตะปลายจมูก ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก และพูดกับตัวเองอย่างช้าๆ บางครั้งก็ไม่ได้มาเพื่อลงโทษ แต่มาเพื่อสอนให้เรายอมรับ ให้อภัยและปล่อยวาง เพราะเมื่อใจให้อภัย ทุกพันธะที่มองไม่เห็นจะค่อยๆคลายออก และเมื่อเรายอมปล่อยสิ่งที่ทำร้ายเรา สิ่งนั้นจะกลายเป็นบทเรียนที่งดงามที่สุดของชีวิต ฉันยิ้มให้ท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง หัวใจฉันสงบ และในที่สุดฉันก็รู้ว่า การให้อภัยคือจุดจบของกรรม และคือการเริ่มต้นของอิสระที่แท้จริง